สถิติเลขออกวันศุกร์ย้อนหลัง ห้า ปีเจอเลขดังเคยออกซ้ำมาแล้วหลายรอบ อีกไม่กี่วันก็ถึงวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก กยหกสิบห้าวันนี้จะพาส่องสถิติเลขออกวันศุกร์ย้อนหลัง ห้า ปีไม่ผิดหวังพบเลขดังกับเลขมงคลเคยออกซ้ำหลายรอบทั้งยังมีเลขดังโผล่อีกเพียบ วันที่หนึ่ง ก ค สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่งได้แก่ เก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด เลขท้ายสองตัว หกสิบเอ็ด เลขหน้าสามตัว สองร้อยสี่สิบสอง สองร้อยแปดสิบเจ็ด เลขท้ายสามตัว ศูนย์ศูนย์สอง ห้าร้อยสี่สิบสอง วันที่หนึ่ง เม ย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่งได้แก่ เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด เลขท้ายสองตัว สิบ เลขหน้าสามตัว สามร้อยเก้าสิบเอ็ด เจ็ดร้อยสามสิบแปด เลขท้ายสามตัว แปดร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด วันที่หนึ่ง ต่อ ค สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งได้แก่ ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เลขท้ายสองตัว แปดสิบสาม เลขหน้าสามตัว สามร้อยหกสิบเอ็ด สองร้อยแปดสิบห้า เลขท้ายสามตัว สี่ร้อยสี่สิบเก้า สามร้อยเจ็ดสิบเก้า วันที่สิบหก ก ค สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งได้แก่ ห้าห้าหกเจ็ดสองห้า เลขท้ายสองตัว เจ็ดสิบ เลขหน้าสามตัว ศูนย์ห้าแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เลขท้ายสามตัว สองร้อยสามสิบสาม เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด วันที่สิบหก เม ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งได้แก่ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ด เลขท้ายสองตัว ห้าสิบหก เลขหน้าสามตัว หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ศูนย์หนึ่งสาม เลขท้ายสามตัว สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สองร้อยหกสิบสี่